ต้องไม่น่าเกิดขึ้นเนี่ยก็อยากข่าวนี้ที่ออกมาเองเนี่ยเพื่อเป็นการเตือนให้พี่น้องประชาชนเองที่มีลูกมีหลานโดยเฉพาะผู้หญิงเองเนี่ยที่อยู่ตามลำพังอยู่บริเวณพื้นที่เปี่ยวเองเนี่ยให้ระมัดระวังตัวมากขึ้นเองครับก็อย่าพยายามไปไหนมาไหนก็อยู่คนเดียวโดยเฉพาะพื้นที่ที่ แห่งนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีใกล้ๆกับสวนยางพาราแห่งหนึ่งนะครับนี่แหละฮะเจ้าที่ตำรวจนะฮะสภ.กบินทร์บุรีได้รับแจ้งว่าน้องโบอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยฮะมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยาเองเนี่ยเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา น้องโบเนี่ยยืนรอแฟนอยู่ที่ปากทางเข้าสวนยางพาราครับ ที่อาศัยอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านนาอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละแล้วก็มีนายเสมียนรือชาเนี่ยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งก็เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านตำบลเมืองเก่าเนี่ยอำเภอกบินทร์บุรีเนี่ยขับรถจักรยานยนต์พ่วงมา แล้วมาใช้มีดจี้บังคับ ให้น้องโบเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงไปด้วยแล้วขับเข้าไปในป่าครับแล้วก็บังคับข่มขืนใจน้องโบครับจนสำเร็จความใคร่แล้วก็โทรเรียกเพื่อนอีกคนนึงเองนะครับที่เป็น เพื่อนเนี่ยมาร่วมข่มขืนด้วย จนกระทั่งรุ่งเช้าระหว่างเดียวกันเนี่ยสามีกับแม่ของเขาเองก็ออกตามหาครับว่าน้องโบที่หายไปไหนออกหาตลอดทั้งคืนแล้วก็หาไม่พบจนช่วงเช้าเองเนี่ย คนที่จี้เนี่ยแหละนายเสมียนลือชานี่แหละก็เลยขับรถมาส่งที่บ้านอดีตอบตคือนางกัญญารักษ์ศิลานี่แหละแล้วก็พร้อมกับข่มขู่น้องโบว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดถ้าบอกเองเนี่ยจะ ดำเนินการอาจจะมาฆ่าก็ได้แล้วข่มขู่แล้วขับรถวนรอบบ้านหลังดังกล่าวนี่หลายครั้งมากเองนะฮะจนน้องโบเองแล้วก็ ในส่วนของสามีแล้วก็แม่สามีเองจึงมาแจ้งความดำเนินคดีดำเนินกับนายเสมียนลือชานะฮะเพราะว่าเกรงกลัวที่จะนายเสมียนเองจะมาทำร้ายน้องโบไปฟังเสียงของน้องโบก่อนฮะ
ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยอยู่ทั้งคืนเลยไหม
อยู่ คนแรกอะอาจจะ มาส่งหนูแล้วเขาก็โทรไปหาเพื่อน
อ่า แล้วมีมีใครอยู่มากประมาณ
ค่ำๆ
เหรอแล้วจำหน้าได้ไหม
อีกคนที่สองก็จำไม่ได้
คนแรกจำได้ไหม
เขา จำได้ค่ะ คนในหมู่บ้านไหม คนในหมู่บ้านแกรู้จักดี
แล้วแล้วพอ เล่าพฤติกรรมให้ฟังที่มันเป็นยังไง
แกแกแกบอกว่า
เริ่มแรก
โทร
เราเดินออกจากบ้านไปก่อน
ที่แรก เดินออกมาจากทางถนนใหญ่แล้วแกแกบอกว่าจ้องจ้องมานานแล้ว
อืม
เด็กคนนี้จ้องมานานแล้ว
อืมแล้วไงต่อไปทำไง
ต่อไปแล้วหนูเดินออกออกมาแล้วแกก็เอามีดจี้
อืม
จี้ขึ้นขึ้นรถ
อืม ขึ้นรถอะไร
ขึ้นรถพ่วงค่ะ
อ่าแล้วไปไหน
แล้วก็กลับมาวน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 สักพักก็กลับมาที่เดิม
อืมแล้วเข้าไปที่ไหน
ที่ที่เดิมตรงนี้
เออ
ตรงนี้ที่เกิดเหตุ
แล้วแล้วแล้วเขาทำกับเราเนี่ย เสร็จเรียบร้อยทำไงต่อ
เสร็จแล้วเขาก็โทรไปหาเพื่อน
อืม
เพื่อน
มาอีก
มามาอีกค่ะ
แล้วก็กักตัวไว้ที่นี่เลยเหรอ
ค่ะค่ะครั้งแป๊บหนึ่ง
อืมแล้วก็ขู่ว่าไง
ครูบอกว่าห้ามบอกใครถ้าบอกใครมึงตาย
อืม
ค่ะ
กลัวไหมตอนนี้
กลัว
อืม อยากให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง
จับ
อืม
ไปจี้ง่ายๆแบบนี้เองไม่เกรงกลัวกฎหมายเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยนะฮะเปิดหน้าเปิดตาเลยนะฮะแบบนี้เองเนี่ยก็ต้องแจ้งดำเนินตำรวจดำเนินคดีไปฟังเสียงของแม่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 ผัวนะเขาเรียกว่าแม่ผัวแล้วก็สามีของน้องโบหน่อยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ายังไงว่าเขาบอกว่าถามหาทั้งคืนเลยหาไม่เจอนะฮะไปฟังเสียงเขาดูหน่อยฮะ
เขาเข้ามา เขาเขาจะขี่เข้ามาเขามาสอบแนมเขามองมากเลยที่แรกไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร
แล้วพูดอะไรไหม
พอดี ไม่ได้พูดค่ะ
อ๋อแล้วสะ
เขาขี่แบบปากทางนะครับ
อืมไม่ให้รู้รู้ ให้เรากลัว
เห็นรถรถรถพ่วงพ่วงข้างเนี่ยซาเล้งพ่วงข้างเนี่ยค่ะ
แล้วเลยบอกว่าไม่เห็นผมก็เลยเดิน กลับมาบ้านก่อน พอดีแม่กับพ่อผมกรีดยางด้วยผมเลยมาอุ้มลูก ถึงสี่โมงเย็น ตอนนี้ผมก็เลย บอกให้ บอกแม่ผมว่าแม่อุ้มลูกให้ก่อน ผมจะไปตาม
ก็ฝากเจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเรียกตัวในส่วนของนายเสมียนและก็พรรคพวกอีกหนึ่งคนเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะว่าได้รับกระทำความผิดตามกฎหมายหรือเปล่าอย่างไรบ้างเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี้นะครับ ฝากตำรวจด้วยนะ ไปดูตำรวจสอบสวนกลางหน่อยครับร่วมกับอย.เขามีการทลายกระบวนการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผสมวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง